นักแสดงทุกคนยินดีด้วยได้เริ่มบวงสรวงแล้วหยดฝนกลิ่นสนิม
ค่ะ
อ่ะฟ้าก่อนเลย
ค่ะ
ดีใจแค่ไหนคะ
อ๋อดีใจมากค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้ก็คืออย่างที่บอกไปว่าเราถ่ายกันค่อนข้างที่จะคิว เรื่องของคิว เรื่องของ production ก็ค่อนข้างที่จะโหดมากๆเลย แล้วก็พวกเราก็เต็มที่กันทุกคน ก็ถึงเวลาที่แบบว่าแฟนคลับรอคอยกันมาเนิ่นนานเนาะสำหรับซีรีส์ที่เป็นแนวแบบยูริ แล้วก็มีการสืบสวนมีอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มความสนุกที่ดูได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ ก็จะได้รับชมพร้อมกันในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้
อืมแล้ววันนี้ก็คืออบอุ่นมากบรรยากาศวันเนี้ย
อุ่นมากค่ะ อุ่นอุ่นจนเปียกไปเลยค่ะตอนนี้
อุ่น
ก็ดีใจที่แบบว่าตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่าแฟนคลับจะมากันเยอะขนาดนี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะแฟนคลับหลากหลายของนักแสดงหลาย
เออ
ๆ ท่านที่มาในวันนี้
อ่าอ่ะชาลอตค่ะรู้สึกไงบ้างวันนี้แบบเฮ้ยผลงานเราใกล้ละ
ดีใจค่ะ แล้วก็จริงๆเฝ้ารอตั้งแต่เราปิดกล้องกันแล้วว่าอยากให้ on เร็วๆ เพราะว่าอยากเห็นว่าตัวเองหรือว่าเขาเรียกว่าตัวเนื้อเรื่องอย่างเงี้ยค่ะจะสามารถตีแผ่ไปในมุมไหนได้บ้าง แล้วก็ซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมที่ตั้งเป้าไว้ก็คือกำลังจะเขาเรียกว่ากำลังจะผลิผลออกเป็นแบบเป็นรูปเป็นร่างสักทีค่ะ
อ่า อ่ะแล้วก็สำหรับ character ในเรื่องเนาะหมวดตุลกับหมอรันจริงๆมันตอนถ่ายมันสนุกสนานแค่ไหนเล่าแบบเล็กๆน้อยๆเออ
คือจริงๆอ่ะเราก็เคยได้เล่นหลากหลายบทบาทกันแล้วแหละนะคะเป็นทั้งแบบหลากหลายอาชีพและจนมาเรื่องนี้ก็คือได้มาเป็นทั้งตำรวจแล้วก็เป็นหมอ
ค่ะ อืม
แพทย์นิติเวชอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันความยากมันมากขึ้นอยู่แล้ว คือจุดเริ่มต้นของเวลามันมาจากการเป็นนางงามแรกเรื่องแรกเลยบุคลิกที่อาจจะต้องแบบว่ามีการเปลี่ยนมีการเวิร์กช็อปมีการดูเอ่อของจริง ๆ เลยไม่ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการแพทย์หรือว่าตำรวจเวลาเขาทำงานเป็นยังไง ก็ต้องทำการบ้านกันประมาณหลายเดือนอยู่กว่าที่เราจะเริ่มถ่ายทำกันเลยค่ะก็ถือว่าเป็นการพลิกบทบาทที่หลาย ๆ คนน่าจะยังไม่เคยเห็นอิงล็อตใน part ของตำรวจแล้วก็แพทย์นิติเวช
หลายคนแซวว่าแบบว่าอิงฟ้าไม่น่าจะต้องปรับเยอะเพราะว่าเขาเข้มมาอยู่แล้ว
อ๋ออาจจะติดความขี้เก๊กอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เออ เขาพร้อมเขาพร้อมเท่มาอยู่แล้วเออ
ปรับเยอะเลยค่ะ เรื่องแรกเลยที่แบบพี่ปอยผู้กำกับต้องคอยเตือนเราอย่างเช่นการเดินแล้วทิ้งเราเดินนางงามเราก็จะติดตัวแม่ติดทิ้งสะโพกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าพอมาเป็นตำรวจเนี่ยคือมันต้องอกผายอะไรคือตลอดอะไรเงี้ยก็จะมี
เออ อืมเราก็คือต้องแบบว่า
ใช่มีบ้างค่ะมีบ้าง
เอชาลอตนะคะในเรื่องเป็นแพทย์ค่ะ
ก็จะเน้นไปทางเอ่อการแพทย์นิดนึงค่ะ คือความรู้หรือว่าเขาเรียกว่าวิธีการที่แพทย์เขาเอ่อเขาทำทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็โชคดีที่มีเอ่อคุณหมอนะคะมาช่วยกำกับแล้วก็มาช่วยดูในขั้นตอนแล้วก็เขาเรียกว่าคำศัพท์ของแพทย์ก็ถือว่าเป็นการถ่ายทำที่ค่อนข้างที่จะ flow
อืมคำศัพท์แพทย์นี่น่าจะยากแบบว่า
ยากมากๆค่ะ
เออ
แล้วก็ต้องพูดแบบติดต่อกันด้วย แล้วก็แบบต้องแสดงว่าเราสามารถเอ่อเป็นเป็นหมอจริงๆนะ เป็นแพทย์จริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยใช้เวลาสั้นค่ะ แต่เชื่อว่าออกมาดีแน่นอน
อืม
ตอนนี้ไปไหนมาไหนคนเรียก
คนเรียกคนคนเรียกเป็นอะไร
หมอแล้วก็ หมวดตุลอะไรใช่ไหม
มีบ้าง
ตอนนี้ของหนูก็ยังเป็นยังเป็นหมูยังเป็นแม่กุหลาบอยู่ แต่เชื่อว่าถ้าได้ซีรีส์ได้ on ไปเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนชื่อใหม่ขึ้นมาจะเป็นหมวดตุลคือในในบรรดากลุ่มแฟนคลับเราเนี่ยก็เรียกเราแบบสารวัตรตุลอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็อยากจะเอ่อจับกลุ่มแฟนคลับใหม่ๆ ให้ได้ดูเรื่องนี้ด้วยไม่ใช่แค่กลุ่มของอิงล็อตหรือว่ากลุ่มบุคคลที่เป็นแบบสาววายหรือยูริอย่างเดียว เพราะว่าช่องเอ่อเรื่องนี้เราได้ on ทางช่องวันสามสิบเอ็ดด้วย เพราะฉะนั้นก็คืออยากให้คนต่างจังหวัดดูได้และรู้จักพวกเราในใน part ของ หมอรันแล้วก็สารวัตรตุลอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
มีคนแซวไหมคะว่าให้สารวัตรตุลขอจับหน่อย
มีค่ะ
เออ
มีหนูก็เลยถามว่าจะให้จับตรงไหน
อ่าอ่ะถ้าเขาถ้าเขาเล่นมาแล้วเราจะตอบว่าอะไร
ก็อยากให้จับตรงไหนได้หมด
อ่า
อ่ะแล้วฝั่งนู้นบ้างค่ะเป็น character อะไรยังไงกันเอ่ย
เอิญอ่ะเริ่มที่เอิญก็คือ character คือชื่อเบลค่ะ จริงๆไม่ไม่อยาก spoil มาก เพราะว่าเอ่อเรียกว่าเป็นส่วนเล็กๆ ส่วนหนึ่งในซีรีส์เรื่องนี้ หลักๆ ก็จะเป็นพี่ๆทุกคนมากกว่า เพราะว่าถ้า spoil ไปก็คือจะรู้เนื้อเรื่องหมดเลยใช่
รู้เรื่องเลยเรา
เก็บไว้ดีกว่า
เราไม่ได้เออ
เราไม่ได้
อาจารย์มาค่ะ
มีนา
ค่ะ ก็มีนารับบทเป็นผู้กองจิวค่ะ ก็จะเป็นมือขวาของสารวัตรตุลก็คือจะอยู่ติดกับสารวัตรตุลเลยทำคดีด้วยกัน แล้วก็ แค่นี้แล้วกันค่ะ
เป็น character ตำรวจเหมือนกัน
คือต้องบอกว่าเรื่องก่อนที่เป็นบางกอกคณิกาคือเราก็เป็นโสเภณีเหมือนกัน และเรื่องนี้ก็มาเป็นตำรวจเหมือนกัน
buddy
อืม
ก็
มัน buddy กัน
ใช่ก็เป็นอะไรที่ท้าทายเรา
แต่เรื่องที่แล้วเราอยู่คนละฝั่งกัน เรื่องนี้เราทีมเดียวกัน
เออ
เอ๊ะงั้นงั้นเรื่องนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรไปคู่กันเลย
ใช่ค่ะ
อ่าตีคู่ก็คือเขาเรียกว่าอะไรวัดกันยังไงคะความเท่นี่คือให้ยังไง
โอ้เราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้ว
เฮ้ย
เราเป็นลูกกระจอกเป็นลูกกระจอก
เอ้ย
เออไม่เขาเรียกว่าเป็นผู้ติดตามผู้ติดตาม
เออ ใช่
อ่ามันจะมี part
ทำตามคำสั่ง
อ่า part love line part อะไรยังไง spoil ได้ไหมคะ
ก็ก็ก็มีค่ะ แต่ของคู่หนูอาจจะไม่ได้เยอะมากใน part ความรัก แต่ก็จะเอ่อกับหมอเมย์ค่ะ
กับหมอเมย์
ใช่ค่ะ
อ่า ก็คือเป็นแบ่ง อ่า
ใช่
อ่ะหมอเมย์ค่ะ
หมอเมย์ค่ะ
ก็หลินนะคะรับบทเป็นเมย์ค่ะจริงๆไม่ใช่หมอนะคะเป็นนักพิษวิทยาแต่ว่าทำงานอยู่ในโรงพยาบาลเดียวกับเชอรันนะคะก็จะเป็นเพื่อนสนิทกันค่ะแล้วก็ เสิร์ฟความหวานแค่กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับจิว
กุ๊กกิ๊กเลเวลไหนกุ๊กกิ๊กเลเวลไหน
เอ้ยรอดูค่ะ
เด็กๆเด็ก
เด็กๆอ๋อแบบน่ารัก
เบาๆอนุบาล
น่ารักน่ารักนี่คือแบบช็อกเลย
ๆถ้าแบบหนังผู้ใหญ่ต้องไปคู่นู้น
เออหนังผู้ใหญ่
หนังผู้ใหญ่ยังไงเราเราให้แบบว่า
แบ่งแบ่งกันเลยใช่ไหมว่า
คำจำกัดความคู่เราคือเบาๆอ่า
ใช่
อ่ะถ้าให้สามคำคู่ตัวเองอะคะ
สามคำเหรอคะ อ่ะ
มีนะ
ไป
อ่ะช็อตเลย
Puppy Love ละกัน
Puppy Love
อ่า
หนังผู้ใหญ่
หนึ่งสาวค่ะในเรื่องรับบทเป็นอะไร
ณฉัตรค่ะรับบทเป็นทิวาค่ะ เป็นนักข่าวสาวค่ะ
เออ
ก็ค่อนข้างพลิกบทบาทด้วยวิธีการพูดซึ่งเป็นปัญหาหลักเลย แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนได้พัฒนาการพูดของเราเพิ่มมากขึ้นด้วย
อาชีพนี้เท่
เท่ค่ะ
<laughs> เป็นเป็นนักข่าวต้องเรียนรู้จากอะไรบ้างคะในเรื่องในเรื่องสืบอะไรยังไง
เอ่อในเรื่อง ใช่ก็เหมือนเราต้องพยายามหาความจริงหาทุกอย่างให้ออกมาประชาชนได้รับรู้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเอ่อเราก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วโดยปกติ
เออ
แต่แค่ว่าวิธีการพูดหรือวิธีการสื่อสารมากกว่าที่เราต้องเรียนรู้เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็เรียกว่าเป็นสีสันหรือว่าเป็นไคลแม็กซ์ต้องสืบอะไรยังไงหรือเปล่าไม่
ไม่ค่ะเราก็แค่หาความจริงไปเรื่อย <laughs>
อ่ะมาถึงอิงฟ้ากับชาลอตบ้างหลายคนบอกว่าคาดหวังคู่เราก็ทำมาค่อนข้างหลากหลายเนาะอันนี้ก็คือเรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง masterpiece ว่าที่ masterpiece ได้ไหมคะ ผลงาน
ก็ จริงๆเคยเล่นด้วยกันมาก่อนหน้านี้ก็จะมี ทั้งหมดสองเรื่องค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สามถ้าสำหรับใน part love scene หรือว่าความรักอะไรเงี้ยเรื่องนี้ก็คือจะมีความโหดขึ้นแต่ว่าช่วงเวลาที่เราถ่ายทำเราเราถือว่าเป็นเรื่องที่ถ่ายแล้ว flow ที่สุดตั้งแต่เราถ่ายมาอะไรเงี้ยอาจจะด้วยความที่เหมือนพอต่างคนต่างไปฝึกฝนเพิ่มหรือว่าได้ไปร่วมงานกับนักแสดงท่านอื่นๆเพิ่มพอกลับมาเจอกันครั้งนี้ก็เลยรู้สึกว่ามัน
อืม
smooth ขึ้นค่ะ
อ่าก็คือเรียกว่าเป็นเป็นการทำงานที่แบบมองตามันรู้ละ
อืม
ว่ายังไงไม่ต้องสื่อสารกันเยอะ
ใช่ ค่ะ
อ่า แล้วฝากฝากเลย
ค่ะก็ ฝากซีรีส์นะคะหยดฝนกลิ่นสนิมไว้ด้วยนะคะจะสามารถดูได้นะคะก็คืออีกไม่กี่วันนี้แล้ววันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะคะทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะหรือว่า uncut unseen ต่างๆนะคะฉากพิเศษพิเศษเราจะฉายนะคะทางช่องแอปพลิเคชันของ iQIYI นั่นเองนะคะซึ่งเราจะมีทั้งหมด สิบ ตอนค่ะอาทิตย์ละ หนึ่ง ตอนด้วยกันยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ มุมมองความรักของยูริแต่ว่าความพิเศษของเรื่องนี้ก็คือเราตีแผ่ในเรื่องของความถูกต้องความยุติธรรมในสังคมด้วยเพราะฉะนั้นมันจะมีทั้งความสนุกที่ครบรสไม่ว่าจะเป็นดราม่า love scene โรแมนติกต่างๆนะคะรวมถึงฉากบู๊ production ทีมงานเบื้องหลังเราก็ตั้งใจกันทุกๆคนฝากไว้ด้วยละกันนะคะสำหรับซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมค่ะ
โอเคขอบคุณมากโอเค